บัตนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานไปนกรรมฐานแล้วต่อไปเขมบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจรวบรวมกำลังจิตของท่านให้เป็นสมาธิในอันดับแรก สิ่งที่ท่านัน้หลายจะลืมไม่ได้นั่นก็คือรวบรวมกําลังใจไว้ในอิทธิบาททั้งสี่ประการคือฉันทะพอใจในความดีตามพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ สองบริยะหักห้ามความชั่วอย่าให้เกิดขึ้นกับจิตสามสนใจในพระธรรมปฏิเปทาที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสอนไว้เพื่อละกิเลสสี่พิจารณาตามการสัมพรธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลโลก,กเชต <c oughs> โดยอำนาจของปัญญาที่เรียกกันว่าวิมงังสาฉะนั้นคำขราหารนินทาใดๆจะได้ไม่มีแก่พวกท่านเราตั้งใจละกิเลสให้เป็นสมทุเทเฉตบหารนอันดับแรกรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิพยายามตัดโลภความโลภ ตัดโทสะความโกรธตัดโมหะความหลงโดยพิจารณาให้ตรงตามจุดของความเป็นจริงว่าคนที่เกิดมานี่ไม่ว่าชายหรือหญิงเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความแปรปรวนไปในท่ามกลาง มีการสลายตัวไปในที่สุดพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายของตนเอง <c oughs> จงอย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่นจงอย่าสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายถ้าเป็นเราจริงมันก็ทรงสภาพอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยแต่ถ้าว่าร่างกายขเขามาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่ทรงสภาพในที่สุดมันก็เขาเข้าถึงขั้นสลายตัวเมื่อเราจะต้องตายทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกมันก็ไม่ตามเราไป เมื่อร่างกายที่เรารักที่สุดมันก็ไม่ตามเราไปมันคงจมอยู่ในพื้นปฐพีเป็นปกติอย่างนี้พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้คิดไว้เสมอ <c oughs> อย่าเผลอไปในด้านของความโลภอย่าเผลอไปในด้านของความทะเยอทะยน อย่าเผลอให้ใจิตใจมีความโกรธความเียบปวดอย่าเผลอให้ความรู้สึกนึกคิดคิดว่านั่นเป็นเราเป็นของเราอารมณ์อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการฉะนั้นขอทุกท่านจงรักษากำลังใจอย่างนี้ไว้เป็นปกติ แล้วก็ถ้าว่าใจของท่านกัลสับกัลสายยงรักษาอนาปานุสติกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกให้ทรงตัวยังไม่ต้องคิดอะไรทั้งหมดกำหนดจิตรู้เฉพาะลมให้ใจเขา้าให้ใจออกเท่านั้นให้ใจเข้ายาวหรือสัน้นให้ใจออกยาวหรือสั้นรู้อยู่ถ้าทำอย่างนี้อารมณ์จิตของท่านจะไม่ฟุ้งส่าน สำหรับวันนี้จะขอนำนิพิทายานที่กล่าวไว้แต่วันก่อนว่าจิตของท่านนั้นหลายที่เข้านี้เข้าถึงนึกเข้าถึงนิพิทายานความจริงในคณะของเราผมจะไม่กล่าวถึงพระจะไม่กล่าวถึงบุคคลที่อยู่ในสนาเพราะว่ารับฟังกันวันละสี่เวลา อาจจะได้เปรียบกับบุคคลภายนอกเพราะว่าบุคคลภายนอกมารับฟังคราวละครั้งสองครั้งเดือนละครั้งสองครั้งแล้วก็กลับบางรายบางรายหลายๆเดือนจะมาสักครั้งหนึ่งแล้วก็กลับแต่ว่าท่านนั้นหลายเหล่านั้นแม้แต่เพียงเด็กอายุสิบสี่สิบห้าปีที่เป็นเด็กหญิง เธอก็มีอารมณ์เข้าถึงนิพพิทายานคำว่านิพพิทายานแปลว่าความเบื่อหน่ายในชีวิตมีบางคนจนกรทั่งไม่อยากจะคิดจะมีชีวิตต่อไปเมื่อพูดถึงอารมณ์ใจที่จะต้องทรงอยู่ถึงด้านสามีลูกน้อยเล็กๆ เธอก็หลังน้ำตากล่าวว่าเบื่อนี่อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นนว่าท่านผู้นั้นปฏิบัติเข้าถึงความดีเป็นที่น่าสนเสริญอย่างยิ่งแต่สำหรับนิวิทยายาในจุดนี้ถ้าว่าบังเกิดขึ้นกับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงละมัดระวังใจให้ถึงที่สุดอย่าพยายามทำอัตานิบายกรรมคือการฆ่าตัวเองมันเป็นโทษเพื่อรมจิตจะสมองทั้งนี้พ่อไรเพราะว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมาสาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมครู ได้แนะนำบรรดาท่านพุทตบริษัทมีพิสูจเป็นต้นให้รู้กำลังใจของตนว่าร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา <c oughs> เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายมีสภาพโซโครสกปร <c oughs> ไม่มีอะไรน่ารัก ไม่มีอะไรเป็นท่าที่น่านิยมชมเชยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำอย่างนี้ปรากฏว่าบรรดาพิสุทั้งหลายใหกันเบื่อหน่ายในร่างกายของตนเมื่อรับตาองค์สมเด็จพระทศพลแล้วว่าใสยที่เธอเบื่อหน่ายคือเกิดนิพพิทายาน เห็นว่าคันห้าคือร่างกายสุขปรกขันห้าคือร่างกายเต็มบริความทุกข์ย่ต้องปนปนเปลยอ,อยู่ตลอดเวลากินเท่าไรไม่รู้จักอิ่มทายเท่าไรไม่รู้จักหมดร่างกายมีแต่การทอยศไม่ส่อสัตว์สุจริต บันดาพวกพระทั้งหลายเหล่านั้นจึงพากันคิดว่าร่างกายมันเป็นโทษร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์เบื่อหน่ายในร่างกายจ้างปฏิภาชกให้ฆ่าตนว่าเธอจงเอามีดปันคอพวกเราเมื่อเราตายแล้วจนนำบริขารเหล่านี้ไป <c oughs> เป็นเหตุให้ปริพายชคคนนั้นฆ่าพระเสียมากมายหลายสิบท่านด้วยกันต่อมาความเรื่องนี้ทราบถึงองค์สมเด็จพระพักควันบรมศาสนดาสัสสมมาสัมพุทธเจา้าจึงได้มีพระพุทธบัญญัติทรงห้ามบรรดาพิสุทธ์ทั้งสองท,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 งทั้งหลายทำอัตนิบาตกรรม คำว่าอัตนิบาตกร,รคือคือการฆ่าตัวเองถ้าใครทำอย่างนั้นทรงปรับเป็นโทษทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าอารมณ์จิตโมหมองอย่างนั้นไม่ใช่จะไปนิพพานได้เพ้ากำลังใจไม่ได้บริสุทธิ์คิดเบื่อนหน่ายเห็นว่าร่างกายเป็นศัตรูอารมณ์มันก็สมอง ทางที่จะไปใกล้พระนิพพานอยู่แล้วกับเลี้ยวลงม,มาหาความเศราหมองของจิต <c oughs> อย่างนี้อาจจะหลั่งไหลไปสู่เอเวจีมหานรกก็ได้ฉะนั้นองค์สมเด็จพรจอมไตรยจึงไทรงแนะนำบรรดาพิสุุทั้งหลายว่าพิกเวดูก่อนพิสุทั้งหลายเมื่อท่านปฏิบัติร่างกายของท่าน พิจรารณาร่างกายของท่านขยายออกกระจายออกคือพิจรารณาอันดับแรกเป็นธาตุสี่ว่าร่างกายของเรานี้เป็นธาตุดินธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ํามันประกอบเข้ามาเป็นร่างกายเรามีความเข้าใจว่าร่างกายเป็นแท่งทึบ แต่ว่าความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ร่างกายของเราแบ่งออกเป็นอาการสามทิบสองมีผมขนเล็บฟังหนังเนื้อเป็นต้นทั้งหมดนี้รวมเข้าแล้วเป็นกายแต่ถ้าว่าร่างกายทั้งหลายเหล่านี้มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก,ปก,ปก มันเต็มไปด้วยอดีจังคือหาความเที่ยงไม่ได้มันเต็มไปด้วยทุกขังคือมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขมันเต็มไปด้วยอนัตตาคือมันสลายตัวไปทีละน้อยละน้อยทุกเวลาที่คาดที่เคลื่อนไป <c oughs> เธอตั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายของเธอ จุงอย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่นอย่าสนใจในทรัพย์สินทั้งหลายจงทำลายความรักด้วยอำนาจอสุภสัญญาคือความรักในเพศจงทำลายความโลภโดยการตัดความอยากได้โดยการให้ทานอย่าทะเยอทะยานในทรัพย์สินซึ่งไม่ใช่เป็นของดี เป็นปัจจัยให้เราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะูมสาร <c oughs> อย่าสนใจในความโกรธความเยาะบาดในบุคคลทั้งหลายใครเขาเยาะว่ายัางไงก็ช่างเขาเขาจะนินทาว่าร้ายว่าเราเลวถ้าบังเอิญเราเป็นคนดีก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูด ถ้าเขาสรรเสริญว่าเราดีถ้าเราเลวเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูดความดีและความชั่วอยู่ที่ความประพฤติปฏิบัติเป็นสำคัญถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินยัยใครจะว่าดีว่าเลวก็ช่างอย่าสนใจทั้งสองระยการเราป,รปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระวิชิตธมานเท่านั้นเป็นพอ มี่เป็นอนวุวาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ต่อไปองค์สมเด็จพระจินสีก็กล่าวว่าท่านห,หลายจงอย่ามัวเมาในชีวิตจงอย่าคิดว่าเราจะมีชีวิตตลอดไปถูกได้การนานเพราะว่าชีวิตระร่างกายของเรานี้นั้นไม่มีอะไรเป็นความสุขมันมีแต่ความทุกข์ มันไม่มีอะไรจิรัง,ย,งยั่งยืนแต่ว่าเมื่อท่านหลายพิจรารณายอย่างนี้แล้วก็จงพิจรารณาเห็นว่าร่างกายที่นี่ถ้าหากว่าความเบื่อหน่ายมันเกิดขึ้นเรียก <c oughs> ว่าเรากระจายออกแล้วจมรวมเข้าคิดถึงว่าถ้าร่างกายของเรามันยังไม่หมดอายุไขเพียงใด จงอย่าด่วนทำลายมันเสียให้มันทรงอยู่อย่างนั้นแต่การทรงอยู่ของร่างกายถึงแม้ว่าจะเป็นทางมานำมาซึ่งความทุกข์แต่ถ้าว่าถ้าจิตใจของเรามีความสุขยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ว่าร่างกายที่ประกอบพืธธาตุสี่มีความสกปรกมีความไม่จรังยั่งยืนอยู่นี้ที่เราอาศัยอยู่นี้มันสกปรกจริงมันเป็นทุกจริงคือมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปมีการสลายไปในทอสุดเราจำจะต้องบริหารร่างกายก็จริงแหละแต่ถ้าว่ายาพึ่งทำลายมันเสีย <c oughs> ั้งนี้เพ่อะไรเพราะว่าถ้าจิตใจเราเกิดทิพยายานความเบื่อหน่ายตอนนี้กำลังใจของเรายังไม่ถึงความเป็นพระนาฏผลที่ว่ายังเป็นคนผู้ทรงฌานมีวิปัสสนาญาณพอสมควรเท่านั้นกำลังใจของเราจะทรงให้ดีจริงๆต้องน้อมใจของเหรานี้ฝึกไปด้วยปัญญา พิจารณาหาความจริงจิตตั้งอยู่ในสังขารุเปฆายานนั่นก็คือมีอาการวางเฉยตามสภาวะของสังขารคือร่างกายและทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีความรู้ตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจงคนก็เป็นอนิจจง จากรก็เป็นอนิจจังวัตถุในโลกก็เป็นอนิจจังคําว่าอนิจจังแปลว่ามันไม่เที่ยงเรารู้ตามความเป็นจริงของมันว่ามันไม่เที่ยงในเมื่อมันไม่เที่ยงเลยยอมรับนับถือความไม่เที่ยงของมันมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกหาอะไรเที่ยงไม่ได้ แต่ว่าเมื่อมันไม่เที่ยงเราก็ทำใจของเราให้เที่ยงทำใจของเราให้เที่ยงมันเที่ยงตรงไหนเที่ยงที่มีความรู้สึกตามกฎก้ธรรมดายอยู่เสมอว่าร่างกายคนดีว่าถุท่ายคนดีที่เกิดมาในโลกนี้มันไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้น แล้วก็มีความแปรปรวนเนไปในท่ามกลางมีการแตกแสลายตัวไปในที่สุดสภาพก็มันเป็นอย่างนี้เมื่อสภาพก็มันเป็นอย่างนี้เราก็ทรงจิตให้เที่ยงมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าร่างกายของเราคนดีร่างกายขเขาบุคคลื่นคนดี เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วมันก็ค่อยๆคลานเข้าไปหาความเสื่อมหรือเรียกว่าคลานเข้าไปหาความตายเข้าไปทุกขณะจิตทุกเวลาแต่ภาวะของร่างกายนี้จะต้องประครบประงมมันด้วยอาหารด้วยยารักษาโรคด้วยอภรเบ็นเครึ่งมันเป็นเพื่องปกคลุมกายที่บ้านเรือนจะต้องอาศัย นี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ใจของคนที่เรามีความจำเป็นจะต้องรับสัมผัสก็คือทั้งอารมณ์ความชมและความติเป็นอันว่าร,ารู้ใจมันหม,มดว่ารู้เท่าทันมันเสิให้หมด <c oughs> ว่าปกติของโลกคนดีปกติของชาวโลกคนดีไม่มีอะไรจริงจัง คำว่าไม่เที่ยงก็คือไม่จริงจังร่างกายของเรามันเป็นร่างกายของเราก็เป็นของเราไม่จริงไม่ช้ามันก็พังอาการป่วยไข้ไม่สมบายเป็นของปกติของร่างกายความแก่เท่าเป็นปกติของร่างกายการสัมผัสการม์ที่เราชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างเป็นธรรมดาของอารมณ์ของชาวโลก เมื่อเราเกิดมาแล้วมีกิจที่จะต้องทําในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นบุคคลใต้บังคับบัญชาของครอบครัวเราปฏิบัติตามหน้าที่ให้ครบถ้วนแล้วว่าเราไม่ทุกข์ท่านบอกว่าชาราเป็นทุกข์ขาความแก่เป็นทุกข์ไอ้ที่มันจะทุกได้เพราะใจเราเข้าไปยึด ถ้าเราวางเป็นสังขารุปขคายานคำว่าสังขารุปขขายานแปลว่าความวางเฉยในขันห้าใน้ังขันในเมื่อมันจะแก่ก็เฉยแก่เพราะเรารู้ว่ามันจะแก่เมื่อความแก่เข้ามาถึงจริงๆเราจิตใจเราก็เฉยไม่มีทุกข์ไม่มีทุกข์ตอนไหนตอนที่เรียกว่ามันจะแก่ก็แก่เพราะเรารู้ว่ามันจะแก่ เมื่อความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาถึงมันเป็นความทุกข์ถ้าเราไปยึดตอนนี้ถ้าเรามีสังขารรบกขายยานความวางเฉยเรารู้อยู่แล้วว่าร่างกายของคนสัตว์ทั้งหมดต้องป่วยในเมื่อมันป่วยเข้ามาจริงๆเราก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดารักษาหายก็หายไม่หายตายก็ช่างมัน เราก็รักษามันไปตามหน้าที่เป็นการระงับเวทนาทุกข์ก็เวทนาเกิดขึ้นจากการเปิดไข้มาสบายคนดีเกิดขึ้นจากความหิวความกระหายต้องการในอาหารคนดีทุกข์ก็เวทนาเกิดขึ้นจากความหนาวความร้อนคนดีเราไม่วิตกกังวล เยเพราะถือว่าธรรมดาของร่างกายเป็นอย่างนี้ต่อมาเมื่อความตายจะเข้ามาถึงใจก็เฉยมีอารมใจสบายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราทราบแล้วว่าร่างกายมันจะตายเป็นอันว่าธรารมดาท่านพุทธบริษัททันงหลายมีอารม์ใจเข้าถึงสังขาโรโลกเปรียขาย,ยาน มันก็มีการวางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นไปตามสภาวะของขันห้าคือร่างกายใจก็เป็นสุขเมื่อจิตใจของเราวางเฉยในขันห้าเส้นได้แล้วมันก็เฉยข้าภายนอกทั้งหมดร่างกายของใครจะพังที่เป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรักใจเราก็เฉยเพราะมันเฉยในร่างกายของเราได้แล้วนี่ กายของบุคคลอื่นที่เราเห็นว่ามีความสำคัญกว่ากายของเรานี่มันไม่มีองค์สมเด็จพระจินสีทรงกล่าวต่อไปว่าบุคคลที่มีกําลังใจเข้าถึงสังขารูปเปคขายานมีอารมณ์จิตเป็นสุขสุขตนไหนที่เห็นยอมรับนับถือกฎธรรมดาแล้วจิตก็เฉยในกาม,มารมคือความรักในเพศ คือเฉยในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเฉยถ้าไม่จริงเฉยเห็นว่ามันสกรปรกเห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกเวลานตาก็จะไปนสนใจอะไรกับมันแล้วก็เฉยในความโลภอยากะร่มรวยประกอบอาชีพในทางทุจริตคิดมีชอบ ไม่ถูกตามคำบอกของพระธรรมวินัยไม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของใครหาม,มันได้เท่าไรพอใจเท่านั้นได้ความสุจริตไม่เป็นมิจฉามิมิจชาคือหาเรี่องคีบโดยไม่ชอบทำเฉยในความโลภเพราะมันเฉยในร่างกายมันก็เฉยในความโลภได้ ถ้าเฉยในร่างกายมันก็เฉยในความโกรธได้เพราะคนที่เขาจะดา่าเขาจะว่าเขาจนินทาเขาด่ากายเขาว่ากายเขานินทากายเมื่อเราไม่สนใจในกายจิตใจเราก็สบายมีความสุขอยากจนดา่าก็เชิญอยากจะว่าก็เชิญแล้วคนที่ดา่าที่ว่าเรานี่ไม่มีสาระไม่มีกันสารไม่มีอะไรเป็นสรณนะ พอที่เราจะยอมรับฟังได้ตามด้วยด้วยความเชื่อถือเราเฉยได้เพราะเห็นว่าคำนินทาว่าร้ายไม่เป็นประโยชน์ทันเิยก็ไม่เป็นประโยชน์นินทาก็ไม่เป็นโทษเพราะเราไม่ยอมรับดังนเราก็เฉยในการยึดมั่นถือมั่นในสัพพสิ่งทั้งหลายในโลกทั้งหมด ปรกฏว่าเราไม่ยินดียินร้รายในเรื่องอะไรทั้งหมดจิตเป็นก็เป็นสุขในเมื่อจิตเป็นสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีกล่าวว่าเราเป็นพระอาหารหันต์อาหารหันต์แปลว่าเป็นผู้ไกลจากกิเลสไกลจากความเกาะในรมท่องปวงไม่ขันห้าของร่างกายของเรา ขันหา้าคือร่างกายงคงมุคลอื่นในวัตถุธาตุทั้งหมดนี่เบรรดาแทานพุทธบริษัทเป็นผู้เป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงกำหนดจิตทรงอารมณ์ไว้อย่างนี้เป็นปกติความสุขจะเข้ามาถึงท่านนั่นก็คือพระนิพพานเอาละสำหรับวันนี้เวลาการที่จะแนะนำกันก็หนดเส็จแล้วก็ขอ,อยุติก่อน ขอสาวกขององค์สมเด็จพระจินดาวรรณยงสมอาร,รมณ์ใจตามที่กล่าวมาแล้วนี้ในอิริยาบทถทังสี่จะนั่งก็ได้จะยืนก็นได้จะเดินก็นได้จะนอนก็นได้ให้เป็นไปตามอัตยาาสัยของท่านจึงกว่าจะถึงเวลาการอันสมควรสวัสดี